สวัสดีครับทุกคนสวัสดีค่ะขอต้อนรับเข้าสู่แคมเปญสุดท้ายครับระบบในเรื่องประกาลังสีดำคือเป็นผีสาหลายคนให้พวกมันฆ่าลูกของเราใช่ไหมฉันทำเพื่อคุณทุกอย่างชมพูก็ถือว่าทำได้ดีอิโมชันมาเต็มคนแรกมาก็จะมาตถามด้วยสูกเลยอะคุณรู้ไหม ว่าลูกของเราเป็นผู้ชายแต่ตอนนี้ฉันไม่รู้ว่าลูกอยู่ที่ไหนลูกแม่ชมพูททำได้ดีครับเวลาทำนี่มีความน่ามองฉันต้องรู้ให้ได้ว่าพวกแกเป็นใครฉันจะไม่รับพวกแกไว้แม้แต่คนเดียว คือนางก็เก่งนะเพราะนานก็พาตัวเองไปให้ถึงจุดสุดท้ายได้แม้ความเครียดแค้นพยาบาทจะไปไม่ถึงเบอร์ที่ควรจะไปแต่ยังไงก็ดีค่ะวันนี้บอกเลยว่าดูตัวเองกระจกยังตกใจเลยอะลูกฉันอยู่ไหนขอกอดหน่อยได้ไหมครับนี่บ้าออ้าวแคนดี้คือเราไม่ต้องพูดอะไรเลยค่ะแคนดี้รู<ๆ>้งานการกอดถือว่าเป็นการชำลายกำแพงอย่างเร็วที่สุด สอนลูกดีค่ะดูเลยอะอเราผีอ่าเราไม่ใช่คนแล้วอะพี่มารยาพูดแค่ว่าให้นึกถึงความเจ็บปวดแต่พี่มารยาส่งความเจ็บปวดนั้นอะผ่านสายตาพี่มารยาแล้วเราสัมผัสได้ถึงความเจ็บปวดของเขาความรู้สึกก็เลยมาแบบเต็มที่เลยตอ <c oughs> นนีฉันไมู่ลูกอยู่ที่ไหน <c oughs> คุณเอาลูกของเราไปไว้ที่ไหนคุณปงษนี่แหละ เป็นผีต้องเล่นแบบนี้แคนดีก้ก็มันก็ยากเหมือนกันสําหรับคนที่ไม่มีประสบการณ์ซีนนี้มันเป็นซีนมันมีความหลากหลายของอารมณ์สาหรับผมผมถือว่าทําได้ดีไฟนาวอล์กไฟนาวอล์กไฟนาวอล์กไฟนาวอลถามว่ายากไหมมันก็ยากแหละ มันแบบมันยากตรงซีนอารมณ์ที่แบบม uh ันต้องวิวให้ตัวเองแบบเศร้าสุดๆอ่ะนูขากอดนูเขอกอดเขอกอดได้ที่หน่ในระหว่างที่เขากอดกันเราก็พยายามบีฟความรู้สึกเรามาทําไมผู้ชายคนนี้เป็นใครเรากลับมาเพื่ออะไรเพื่ออะไรตามหาหาลูกแต่ว่าเขาทำอะไรกับเราเขาฆ่าใช่เราเป็นสาลายแล้วผู้ชายคนนี้คือผู้ชายคนที่เรารักมากแต่เราก็แค้นมันมากเหมือนกัน แบบมีทั้งความแค้นความโกรธแล้วก็ความรักคุณเอาลูกของเราไปไว้ที่ไหนผีมนตาถ้าเจอกันเมื่อไหร่ขำเมื่อน,นั้นนะมันมีความใสซื่อแต่มันไม่มีความน่ากลัวเลยมณ์ลูกแม่แม่ขอโทษนะลูกแม่หาคุณไอ้วัวเอาลูกไปไว้ที่ไหนคุณภูมิมนมีความบ้านอยู่ค่ะแล้วเราก็ภูมิใจด้วยที่น้องมีคาแรคเตอร์ที่ชัดเจน ถึงน้องจะไม่เหมาะกับเล่นเป็นผีสาหร่ายน้องอาจจะไปขายสาหร่ายก็ได้ค่ะฉันจะไม่ละเว้นพวกแกแม้แต่คนเดียวเทกแรกคือเหมือนท่องบทไปหน่อยเขาก็เลยแบบไม่ทำใหม่มอนตาไม่ท่องบทแล้วไม่ต้องรีบพูดเลยโอเคนะคุณเอาลูกของเราไปไว้ที่ไหนคุณภูมิคุณไม่ได้่ เพ้ชอบอันนี้คุณบูฉันจะไม่ลาเว้นพวกแกแม้แต่คนเดียวน้องทำได้ดีมากพี่ชอบตอนท้ายของมนนรจอย่างเดียวค่ะ I'm sorry but that's the truth คุณรู้ไหมว่าลูกของเราเป็นผู้ชายเขาน่ารักมาก ผมไม่งงแงเลยสักนิดแต่ตอนนี้ฉันไม่รู้ว่าลูกอยู่ที่ไหนลูกแม่คุณให้พวกมันฆ่าฉันใช่ไหมฉันทำทุกอย่างเพื่อคุณคุณไม่ได้ให้พวกมันฆ่าลูกเราด้วยใช่ไหมตอนนี้ฉันไม่รู้ว่าลูกของเราอยู่ที่ไหน คุณเอาลูกของเราไปไว้ที่ไหนฉันต้องรู้ให้ได้ว่าพวกแกเป็นใครและฉันจะไม่มีวันละเว้นพวกแกแม้แต่นคนเดียวสำหรับผลการแข่งขันในวันนี้ใครจะผ่านเข้ารอบและได้ไปดเดินฟ i n a l Walk เราไปลุ้นพร้อมๆกันครับและผู้ที่ชนะแคมเปญในวันนี้คือ